การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเพื่อนขโมยเพื่อน ใกล้สอบกันแล้วสินะคะ แต่ถ้าใครพอจะมีเวลาก็อย่าลืมแวะไปช่องแยก Lovely Sakura Grow Up ของเรากันด้วยนะคะ อายุไม่ถึง สิบสาม ปีก็ไปได้ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียส Facebook Fanpage ค่ะ ใครที่มีบัญชีก็ฝากไปกดติดตาม support ให้ครบ ห้าพัน กันนะคะ เรื่องนี้ไม่มีพระเอกเป็นการรวมกันระหว่างสองหัวข้อนี้ค่ะ
นี่ออเลิฟในกระเป๋าสตางค์ฉัน วันนี้แม่ให้มาแต่เหรียญ ฉันขี้เกียจหิ้ว ฝากช่วยดูแป๊บนะ อ๋อ ได้สิ เดี๋ยวฉันเฝ้าให้เป็นอย่างดีเลย เธอจะไปไหนก็ไปเถอะ ฮะโถเอ้ยยายนั่นน่ะ ไม่รู้อะไรซะบ้างเลย ฝากปลาย่างไว้กับแมวซะแล้ว แบบเนี้ยก็หวานสิ หยิบไปนิดหน่อยสักเหรียญสองเหรียญไม่รู้เรื่องหรอก
แอริน เดี๋ยววันนี้น่ะ ไปอ่านหนังสือด้วยกันเหมือนเดิมนะ แล้วตอนเย็น อีฟว่าจะไปกินโดนัท แอรินไปด้วยกันนะ
ไปสิอีฟ เราสองคนไปไหนไปกันอยู่แล้ว หนาหนาสองคนนี้น่ะ ซี้กันจนน่าอิจฉา อย่างกับปลาท่องโก๋แน่ ฮะ เพื่อนซี้ เพื่อนแท้ที่ดีต่อกัน เดี๋ยวคอยดูเถอะ แม่จะขโมยให้ดู
อ้าวนักเรียน หยิบหนังสือขึ้นมา หยุดคุยกันได้แล้วจ้า
เฮ้ย อีฟ ไม่รู้ว่าต้องอ่านยังไง ให้มันเข้าสมองเนอะ เอางี้ เดี๋ยวแอรินไปกดน้ำผลไม้กระป๋องมาให้ รอแป๊บหนึ่งนะ
ขอบคุณจ้าเพื่อนรัก อีฟเนี่ยโชคดีที่สุดเลย ที่มีแอรินเป็นเพื่อนตั้งแต่อนุบาล
พูดอะไรซึ้งๆอีกตามเคยแฮะ นี่นี่ เอาแต่เป็นเพื่อนซี้ยายนั่น เธอไม่เบื่อหรือไงแอริน อ้าว ออเลิฟ หมายความว่ายังไงเนี่ย ตั้งใจจะพูดอะไรกันแน่ เห็นนี่ไหมล่ะ เงิน บ้านฉันรวยนะ ถ้ามาเป็นเพื่อนฉัน ฉันจะให้วันละใบวันละใบเลย
อะไรกันเนี่ย แอรินหายไปเลย ไลน์ไปก็ไม่อ่านด้วย มีอะไรหรือเปล่านะ โทษที แอริน เห็นว่าแอรินไม่อ่านไลน์แล้วมันก็นานแล้ว ก็เลยโทรน่ะ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
เอ่อ ไม่มีอะไรหรอก อีฟ พอดีว่าคุณแม่เรียกแอรินกลับบ้านด่วน ตัดสินใจถูกแล้วแอรินที่ออกมากับฉัน ออเลิฟว่าแต่ทำไมเธอถึงได้ลงทุนให้เงินฉันแล้วก็เลี้ยงอาหารดีๆขนาดนี้ แหมแหมกินไปเถอะแอรินบอกแล้วไงว่าฉันรวยแค่เนี้ยเลี้ยงเพื่อนนิดหน่อยสบายสบาย
ออเลิฟ ตักน้ำใส่โอ่งเอาไว้ให้ป้าด้วยนะ
ได้ยินแล้วรับทราบค่ะป้า เนี่ยเพราะแบบนี้ไงฉันถึงได้อยากแอบรวยดูบ้านซะก่อนสิ เดี๋ยวป้าเผลอนะต้องขโมยทุนทรัพย์เพิ่มสักหน่อยไม่อย่างนั้นจะเอาที่ไหนไปแอปต่อ เดี๋ยวอาศัยจังหวะตอนป้ามาอาบน้ำนี่แหละ
เดี๋ยวก่อนสิ แอริน ช่วยอธิบายเหตุผลสักนิดจะได้ไหม อีฟ ทำอะไรผิดหรอ
เธอไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกจ้าเพียงแค่แอรินเขารู้แล้วว่าควรเป็นเพื่อนกับใคร โอ้โห เห็นไหมว่าเงินซื้อได้แม้กระทั่งเพื่อนสั่งให้ไม่พูดกับยายนี่ยายแอรินก็ทำด้วยแฮะ ลองถ้าเป็นแบบนี้เราก็ควรจะไปหาขโมยเพิ่มมาอีกเยอะๆเลย ขอบคุณนะออเลิฟสำหรับเงินที่ให้ฉันทุกวันเนี่ยบ้านเธอคงจะใหญ่อย่างกับวัง แน่นอนแอริน บ้านฉันเนี่ยรวยจนแทบจะเลี้ยงไดโนเสาร์ได้เลย ไดโนเสาร์ที่ว่าเนี่ยหมายถึง figure ไดโนเสาร์นะจ๊ะ ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่ๆมันเป็นแบบนี้ได้ยังไง แต่ฉันว่ามันต้องมีเงื่อนงำแน่ๆ
ก็นั่นน่ะสิ เพราะว่าฉันกับแอริน เราสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน
คาบว่ายน้ำวันนี้หนูลงสระไม่ได้ค่ะครูพอดีว่าหนูเป็นประจำเดือน โอเคจ้าเธอไปนั่งที่ห้องแต่งตัวรอก็แล้วกันนะ ก็แค่นี้เองหารู้ไหมว่าฉันน่ะมีแผน ไหนๆมีล็อกเกอร์ไหนไม่ได้ล็อกบ้างนี่ไงเจอแล้วหวานสิ นี่ก็หมายความว่าออเลิฟไม่ได้รวยจริงๆ แต่รวยเพราะว่าไปขโมยเขามาสินะ
เฮ้ย เธอทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ทำบ่อยแล้วสินะ เธอไม่รู้หรือไงว่าในห้องนั้นมีกล้องวงจรปิด
ริอาจเป็นหัวขโมยแบบเนี้ย เห็นทีครูต้องเรียกผู้ปกครองเธอมาคุยนะ เออ หนูขอโทษค่ะ อย่า อย่านะคะครู ขอโทษนะอีฟ แอรินขอสารภาพตามตรงเลยยายออเลิฟให้เงินแอริน แอรินก็เลยทำตามที่นางสั่งน่ะ
อย่างนี้นี่เอง ถึงว่ามันแปลกๆ
แอรินเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เรื่องนี้จะเป็นบทเรียนของแอริน อีฟจะไม่ให้อภัยแอรินก็ได้นะ
ช่างมันเถอะ แค่แอรินขอโทษ อีฟก็ดีใจแล้ว เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ นี่ ป้าผิดหวังในตัวแกนะ คุณครูเขาโทรมาบอกแล้วว่าแกน่ะชอบขโมยของเพื่อน มิน่าล่ะ ป้าก็นึกว่าตัวเองนับผิด เงินทำนุบำรุงศาลเจ้าที่หายไป ฝีมือแกสินะ
โอ้ยนี่ก็ป้าเป็นคนส่งฉันให้เข้าไปเรียนโรงเรียนคุณหนูรวยๆแบบนั้น จะให้ฉันทำตัวจนได้ยังไง
ได้ ในเมื่อป้าส่งให้เรียนโรงเรียนดีๆ แต่ทำตัวเป็นหัวขโมย งั้นป้าจะส่งแกไปเรียนโรงเรียนที่มันดัดสันดานออเลิฟ เมื่อคืนเนี่ยกบเขียดร้องดังมากๆค่ะ เนื่องจากฝนตก ถ้าไม่ได้ไมค์ตัวนี้เนี่ยก็คือแบบไม่รอดนะ ขอกำลังใจด้วยการช่วยกันเปิดการมองเห็นของช่อง กดไลค์และกดแชร์ค่ะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ถ้าผ่านมาดูแล้วชอบเนี่ย ก็อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย